พี่น้องครับตอนนี้บ้านเมืองเรานะครับกำลังที่จะ สับสนวุ่นวายนะครับ ปลุกปั่นนะครับ จากการที่ นายกรัฐมนตรีคุยกับ นายฮุนเซนนะครับของกัมพูชานะครับ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเกิดการ ประท้วงขึ้นมานะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ จริงๆเนี่ยผมเนี่ย รู้สึกนะครับรู้สึกว่า ตอนแรกนะครับที่ได้ยินคลิปเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีของเรากับนายฮุนเซนนะครับ ผมก็ไม่พอใจนะครับไม่ชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่า เรามาพิจารณานะครับพิจารณาไปนะครับ ว่า นายฮุนเซนนะครับทำไมถึง มาเปิดโปงนะครับเปิดโปงนายกรัฐมนตรีของเรานะครับของประเทศไทยของเราแบบนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับพูดถึงนายกรัฐมนตรีของเราก่อนนะครับ ความคิดเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่านายกรัฐมนตรีของเราเนี่ย ตรงครับตรงไปตรงมานะครับ ก็ พูดตามภาษานะครับตามภาษาญาตินะครับ สนิทนะครับที่พูดไปนะครับ ท่านอยากได้อะไรนะครับ ตอนแรกนะครับผมก็คิดไปในทางลบนะครับแต่ผม มาคิดอีกทีหนึ่งนะครับว่า ท่านนายกของเราอยากจะล้วงความลับหรือว่าอยากจะรู้อะไรนะครับ ของนายฮุนเซนหรือเปล่านะครับทำไมถ้าเกิดว่านายกของเราเนี่ย ไปสนับสนุนหรือว่าไปช่วยเหลือ ไปขายดินแดนอยากจะอยากจะขายดินแดนอยากจะยก ปราสาทนู่นอยากจะยกดินแดนให้ นายฮุนเซนนะครับแล้วทำไมนายฮุนเซน ถึงมาเปิดโปงเอาคลิปเสียง ของนายกรัฐมนตรีของไทยเรานะครับ มาเปิดเผยครับลองคิดดูนะครับ ลองคิดดูให้ดีๆนะครับว่าทำไมนะครับ ผมคิดว่านายฮุนเซนเนี่ยเสียประโยชน์นะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีของเรานะไม่เล่นด้วยนะครับ หลายอย่างนะครับพูด ตรงไปตรงมาก็คือหมดประโยชน์นะครับก็คือ นายฮุนเซนน่ะ คิดว่าเป็นเพื่อนนะครับเป็นญาตินะครับ เป็นเครือญาติกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับ อาจจะเสียประโยชน์ด้วยซ้ำนะครับ ทำไมนะครับทำไมนายฮุนเซนถึง ตัดญาติขาดมิตรกับ ตระกูลชินวัตรนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่ผมผมคิดว่าไม่ใช่เพราะว่า นายกรัฐมนตรีไปพูดถึงเรื่อง กัมพูชาถอนกำลังนะครับผมคิดว่าเป็นเพราะ นายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยของเราเนี่ยจะตั้งสถานบันเทิงนะครับ อะไรนะเขาเรียกว่า Entertainment Complex นะครับซึ่งจะมีหลากหลายนะครับ มีสถานบันเทิงมีทั้งคาสิโนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่า เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยมีแบบนี้นะครับ ประเทศกัมพูชานะครับประเทศเขมรนะครับชิบหายเลยนะครับฮุนเซนน่ะ ซึ่ง กินกับของพวกนี้นะครับ หมดประโยชน์เลยนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับเจ๊งเลยนะครับชิบหายไววอดเลยนะครับ นี่แหละครับ เพราะว่า รัฐบาลอื่นนะครับที่จะเข้ามาหรือว่าก่อนหน้านี้ เขาจะไม่ทำนะครับ เขาไม่มีนโยบายที่จะทำสถานบันเทิงครบวงจรเหมือนกับ ตระกูลชินวัตรเหมือนกับนายกทักษิณนะครับ นายฮุนเซนนะครับ ถึงได้โมโหถึงได้โกรธนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่านายฮุนเซนเนี่ยได้ประโยชน์จากตระกูลชินวัตรนะครับ ผมว่า เขาไม่น่าจะมาทำแบบนี้ได้นะครับ ใช่ไหมครับพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็มาคอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ บ้านเมืองเรานะครับกำลังระส่ำระสายนะครับตอนนี้มีการประท้วงอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ผู้นำนะครับ ประชาชนนะครับผมอยากจะให้ พี่น้องนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนของเรา อย่าหลงเป็นเหยื่อนะครับเราต้องต้องมี พิจารณาญาณนะครับในการฟังนะครับในการ รับชมนะครับ พวกเขาปลุกปั่นนะครับบรรดาแกนนำน่ะ มี หน้าที่การงานที่ดีมีตำแหน่งนะครับนายสมศักดิ์มีตำแหน่งอะไรนะครับ แล้วก็ระดับอาจารย์นะครับคุณสนธินะครับเขามีหน้าที่การงานที่ดีมีกินมีใช้จนเหลือเฟือนะครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านเราเนี่ยอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ มานะครับ มาแล้วก็ เผลอๆมาได้รับบาดเจ็บมาได้รับอันตรายนะครับ อย่ามาเลยนะครับมาสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยของเราเสียเปล่าๆนะครับอยู่บ้านทำมาหากินดีกว่า นะครับแล้วก็ฟังนะครับ ระบบ ของ รัฐบาลนะครับระบบของราชการของไทยมีการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ นายกก็ถูก ฟ้องศาลอยู่นะครับในเรื่อง คลิปเสียงนะครับ แล้วก็ ท่านอดีต นายกทักษิณก็ถูกฟ้องนะครับถูก ฟ้องศาลในเรื่องของป่วยทิพย์นะครับป่วยไม่จริงนะครับ ของเราเนี่ยแล้วก็สสนะครับแล้วก็ อะไรอ่ะ สวนะครับก็ยื่นนะครับ ก็ยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าเกิดมีการผิดจริงนะครับ มีการผิดจริงศาลก็ต้องตัดสินให้ท่านนายกออกนะครับ อย่ามาเลยนะครับเพราะว่าจะเกิดความเสียหาย กับประเทศชาติแล้วก็ อาจจะมีมือที่สามนะครับจะมาจัดการนะครับท่าน พี่น้องประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนจะได้รับความบาดเจ็บนะครับอาจจะถึงแก่เสียชีวิตได้นะครับอย่าหลงกลนะครับอย่ามาเหี้ยวเหี้ยวกับเขาเลยนะครับ ผมเนี่ยก็ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบ ท่านนายกเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ออกไปนะครับเพราะว่าถ้ากระบวนการทางกฎหมาย ทำอะไรไม่ได้เราค่อยลุกขึ้นมานะครับอันนี้ให้ทางกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการทางยุติธรรมเขาจัดการไปก่อนนะครับเราก็ทำมาหากินไปนะครับอย่าอย่ามาเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งเราก็จะเกิดความเดือดร้อนเกิดความเสียหายนะครับ กับปากท้องของเรานะครับต้องทำมาหากินนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะครับอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับเห็นไหมครับ ชุมนุมทุกครั้งก็ต้องมี การเจ็บป่วยล้มตายนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ ผู้นำหนีก่อนนะครับ ผู้นำการชุมนุมนะครับ เราอย่ามาเป็นเหยื่ออย่ามาเป็น เขาเรียกว่าอย่ามาเป็นอะไรอย่ามาเป็นเครื่องมือนะครับของพวกนี้เลยนะครับ พวกเขามีผลประโยชน์กันทั้งนั้นนะครับ ไอเราก็มีแต่มีน้อยนะครับผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับมีน้อยกว่านะครับให้กระบวนการทางกฎหมายเขาจัดการไปก่อน จะดีกว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านนายกนะพูดว่าจะออกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูนะครับดูว่า ดูการแก้แค้นของนายกรัฐมนตรีของเรา กับทางกัมพูชานะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับประเทศเราเสรีนะครับเสรีภาพจะทำอะไรบุ่มบามไม่ได้นะครับ จะต้องไปตามขั้นตอนนะครับ นานาประเทศเนี่ยนับหน้าถือตา ประเทศไทยของเรา นะครับ ท่านลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่านายกแพทองธารออก ไปนะครับแล้วใครจะมาครับ ใครจะมาครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เอาเป็นเรื่องของกฎหมายดีกว่านะครับ ท่านนายกบอกว่าจะออกอยู่แล้วนะครับ จะลาออกเองนะครับ ขอให้ท่านสะสางก่อน ขอให้ท่านได้แก้แค้นนายฮุนเซนก่อนนะครับ เรารอรอดูนะครับ พวกเรารอดูว่า ท่านนายกของเราเนี่ยจะจัดการกับนายฮุนเซนอย่างไงนะครับ แล้วเราค่อยมา พิจารณากันทีหลังนะครับ ว่า เขามีส่วนรู้เห็นเป็นใจ เป็นละครตบตากันหรือไม่นะครับ เราต้องคอยดูนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อสูรกายก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านนะครับ ขอให้ท่าน อย่ามาเลยนะครับ กระบวนการเยอะแยะที่ต้องตรวจสอบนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน รบกวนทุกท่านช่วยกดติดตามแล้วก็ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ